ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนสิงห์แบบนี้เรียกได้ว่าดาวพุธหรือดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีกันย์เองอาจจะมีอารมณ์อึมครึมสักนิดนึงช่วงเวลานี้รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ก็ต้องอดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากในวันที่สิบเก้ากันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาดาวพุธของคุณจะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนวินาศแล้วก็โคจรเข้าไปในตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็รวมถึงตำแหน่งของที่เรียกว่าเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นจุดตำแหน่งที่เรียกว่ามีความแข็งแรงแบบนี้มันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีกันย์เองมีความสำเร็จกันเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าในเดือนเกิดของคุณในเดือนกันยายนนี้ช่วงเวลาของตั้งแต่ในช่วงของสิบเก้ากันยาเป็นต้นไปชีวิตของคุณจะลงตัวอย่างดีมากๆแล้วก็หยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะเปรียบเสมือนกับดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีที่สุดแล้วละครับสำหรับชาวราศีกันย์ก็คือในการที่เป็นทั้งตำแหน่งเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดณตำแหน่งตรงนี้นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับดาวพุธของคุณเองก็ยังอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์อีกซึ่งถือว่าดาวศุกร์เองนะครับกับดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันอีกด้วยฉะนั้นก็จะเป็นการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกันย์เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าก่อนต้นเดือนก่อนที่ดาวพุธจะย้ายมานะครับอย่างน้อยๆก็ยังมีตัวช่วยอีกดาวนะครับก็คือดาวศุกร์ก่อนหน้านั้นที่เรียกว่ามากุมหัวชะตาของคุณอยู่ถึงแม้คุณจะมีจุดอึดอัดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าก็จริงแต่ดาวศุกร์ก็ยังเป็นตัวช่วยที่จะทำให้คุณเองหาทางรอดและก็สามารถผ่านพ้นไปได้กับจุดที่เรียกว่าอึดอัดเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนั้นนะครับดวงดาวอิทธิพลต่างๆค่อนข้างลงตัวส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับชาวราศีกันย์เป็นอย่างดีโดยเฉพาะนับตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองครับซึ่งยิ่งนะครับหลังจากในวันที่สิบเจ็ดกันยายนอีกดาวหนึ่งที่ support คุณก็คือดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรเข้ามาทับตัวของคุณอีกด้วยแบบนี้นะครับก็เท่ากับว่ามีแต่ดาวดวงดีๆนะครับที่จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกันย์กันอย่างเต็มที่พระอาทิตย์เองนะครับในการที่ทับตัวของคุณแบบนี้มันก็สื่อถึงในลักษณะของความสำเร็จดีมากๆหรือเป้าหมายของคุณก็สามารถที่อยากจะสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถได้ตามคาดหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่มันก็อาจจะมีความอึดอัดกดดันได้บ้างนะครับจากพลังงานของราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เพ่งเล็งกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันอยู่มันก็จะทำให้คุณเองชาวราศีกันย์อาจจะเจออุปสรรคหรืออาจจะเจอการแข่งขันหรือเรื่องราวที่กดดันสักเล็กสักน้อยสักนิดนึงแต่สุดท้ายคุณก็ผ่านไปได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวของคุณด้านการงานก็คือดาวพุธเช่นเดียวกันดาวพุธเองนะครับของชาวราศีกันย์เป็นทั้งดาวประจำตัวด้านการงานคือนะครับก็คือในเรื่องของงานของคุณเป็นหลักและก็ดาวประจำตัวด้านตัวตนของคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกไปแหละครับว่าดาวพุธก่อนหน้านี้อยู่ในจุดที่เสียนะครับมันก็อาจจะทำให้งานของคุณก็อาจจะมีจุดติดขัดหรือจุดที่เป็นอุปสรรคภาระต่างๆเกิดขึ้นได้ก่อนหน้านั้นทำให้คุณเองก็รู้สึกหมดกำลังใจหรือรู้สึกว่าช่วงเวลานี้หมดแรงหมดไฟเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเรื่องการงานเลยทีเดียวครับจะรู้สึกถึงการขี้เกียจหรือไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับการงานสักเท่าไหร่แต่พอหลังจากในวันที่สิบเก้ากันยายนเมื่อดาวพุธมากุมตัวของคุณความรู้สึกต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนไปมีกำลังใจมากขึ้นมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้นมีเป้าหมายในชีวิตอยากจะสำเร็จเกี่ยวกับการงานมากขึ้นยิ่งอาทิตย์ประกบคู่กันอยู่แบบนี้ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการได้ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็แล้วแต่ก็จะมีเกณฑ์การที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้นะครับหลังจากในวันที่สิบเก้ากันยายนเมื่อดาวพุธมาเข้าตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็เข้ามาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดตรงนี้จะเป็นจุดของการที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าจุดตรงนี้นะครับอาทิตย์เองก็ยังได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อีกด้วยคือความสำเร็จที่ส่งเสริมทำให้ชาวราศีกันย์เองหยิบจับหรือทำอะไรก็จะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่อยากจะสำเร็จแล้วแล้วก็หรือรอคอยจังหวะแล้วแล้วก็จังหวะนี้ของชาวราศีกันย์นี่แหละครับจะเป็นจังหวะที่ลงตัวที่สุดและจะเป็นจังหวะที่สามารถเริ่มต้นแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงในช่วงเวลานี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับอย่าปล่อยให้เวลาตรงนี้ผ่านพ้นไปนะครับเพราะถือว่าช่วงจังหวะตรงนี้ของคุณนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆในการที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นได้แล้วนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกันย์ก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรทับตัวของคุณตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเงินก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าหล่นทับตัวคุณคุณก็ยังเป็นลักษณะของการยังคงหาเงินได้อยู่แต่เงินที่เข้ามามันอาจจะกระปิดกระปอยสักนิดนึงนะครับเพราะตำแหน่งเงินของคุณนั้นติดตำแหน่งเป็นนิดก็คือจุดตำแหน่งที่ต่ำต้อยหรือเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาแบบกระปิดกระปอยยังไม่มีความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินสักเท่าไหร่นั่นเองครับยิ่งการเงินเจอกับความกดดันอย่างดาวราหูเรียกว่ามีเงินในช่วงเวลานี้ก็จะมีจุดรั่วจุดไหลจุดรายจ่ายเยอะกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าราหูพร้อมค้นทรัพย์กันเลยทีเดียวมีเงินเท่าไหร่ก็จะถูกจี้ไปจากราหูนั่นเองครับทำให้การเงินของคุณนะครับจะมีความไม่แน่นอนและก็มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับต้องรอหน่อยรอหลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานั้นครับดาวศุกร์ของคุณจึงจะหลุดจากตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิจแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีณเรือนของราศีตุลเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งในจังหวะนั้นนะครับมันก็จะส่งเสริมทำให้ความสำเร็จในด้านการเงินของคุณนั้นมีเข้ามาอย่างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าการเงินจะมีความมั่นคงขึ้นหรือเงินนะครับคุณที่คุณรอคอยอยู่ก็จะเริ่มประสบความสำเร็จได้หลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์คนไหนนะครับคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วล่ะก็ช่วงเวลาที่ดีของคุณก็คือหลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปการเงินก็เริ่มอยู่ในจุดที่ดีรายจ่ายก็น้อยลงแรงกดดันจากราหูก็หลุดไปแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆของชีวิตด้านการเงินของคุณก็จะราบรื่นขึ้นดีขึ้นแล้วก็ลงตัวจนในที่สุดคุณก็จะรู้สึกมั่นคงเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของภพสุภะภพสุภะคือเรื่องราวของความสำเร็จเพราะฉะนั้นถือว่านะครับในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นนับว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่คุณอาจจะต้องรอคอยก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณรอคอยหลังจากในช่วงเวลาที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงขึ้นก็คือในวันที่ สิบเก้า กันยาทุกอย่างก็จะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่ลุ้นได้นะครับหลังจาก สิบเก้า กันยายนเมื่อดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการตรงนี้จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นนะครับในการที่จะส่งเสริมความสำเร็จให้คุณดูน่าเชื่อถือใครๆก็อยากคบหาคุณช่วงเวลานี้คุณจะมีเสน่ห์กันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนความรักของคุณก็จะเริ่มลงตัวแล้วเริ่มลงล็อกเริ่มมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับคนที่โสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันก็จะเริ่มมีรักที่ดีๆที่ลงตัวที่คุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จในความรักมากขึ้นกว่าเดิมและก็ความรักของคุณก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ที่เติบโตกันมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกไปแหละครับจุดจังหวะชีวิตของคุณในเดือนนี้นับว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบคว้าเอาไว้คนโสดก็อย่าลืมนะครับสิบเก้า กันยายนจุดจังหวะชีวิตของคุณก็เริ่มเข้าที่เข้าทางและก็ดีขึ้นแล้วนั่นเองเกี่ยวกับความรักของคุณ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกันย์นั้นถือได้ว่านะครับเป็นเดือนที่ดีของคุณกันเหลือเกินนะครับเพราะเรียกได้ว่าโดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเพราะดาวของคุณแข็งแรงมากๆเป็นทั้งมหาอุดและก็เป็นทั้งเกษตราธิบดีแถมยังมีพระอาทิตย์นะครับยังโคจรเข้ามาทับดวงชะตาของคุณอีกและยังได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อีกก็ยิ่งเป็นจุดของการส่งเสริมชีวิตให้รุ่งโรจน์ให้รุ่งเรืองให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนกันยายนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักทุกอย่างพร้อมจะสำเร็จให้กับคุณโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ